อาหารภายนอก เป็นเครื่องบำรุงร่างกาย ที่ให้เกิดกำลัง เมื่อมีกำลังกายแล้ว เราอยากจะเดินหรือจะวิ่ง ไปไหนมาไหน จะทำอะไรก็ได้สำเร็จทุกอย่าง ส่วนอาหารภายใน นั่นก็คือธรรม ธรรมนั้นเป็นเครื่องบำรุงจิตใจ ถ้าจิตใจมีอาหารที่สมบูรณ์ กำลังใจก็ย่อมจะ กล้าแข็ง จะคิดปรารถนาสิ่งใด ก็ย่อมสำเร็จ เป็นไปได้ตาม ที่เราคิดนึก ถ้าใจขาดอาหารคือธรรม กำลังใจก็จะอ่อนเพลีย จะคิดอะไรก็ไม่สำเร็จได้ บางที ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่ได้เต็มที่ตามความคิดนึก ฉะนั้น เราจึงควร จักต้องหาพากันสร้างกำลังแห่งจิตใจ ให้มีขึ้น ในตนให้มากๆ เพราะเป็นสิ่งสำคัญ อย่างยิ่ง ในตัวของเรา อันจะนำให้ เราถึงซึ่ง ความสุข ความเจริญ ความสงบ